สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ แปด วิ่งรูด สอง กับ ศูนย์ นะครับผม สำหรับตัวเด่น หลุดไปนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม สี่ หก ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สำหรับ สี่ หก นะครับผมจะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ห้า หนึ่ง เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เป็นชุด สาม ตัวบน แนวทางแอดมินเข้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับผมชุดวิน แอดมินก็ย้ำให้รูดนะครับ วิ่งรูด หก ประตูนะครับผมไปกลับมา ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับผม วงกลมไว้ให้นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สามสิบ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะจะมี สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ สี่ วิ่งรูด ห้า และก็ เจ็ด สำหรับ สี่ จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก และก็ สี่ แปด สำหรับ ห้า นะครับผม มี ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ และก็ ห้า หก สำหรับเจ็ดนะครับผมเจ็ดจะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหก สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีสี่สี่ ห้าห้า และก็หนึ่งหนึ่ง สำหรับสามตัวแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็นชุดวินหกประตูนะครับผมสองหนึ่งศูนย์นะครับผม เจ็ดสี่หก แปดห้าสาม มีศูนย์เจ็ดห้า เก้าสี่หก ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็สี่ห้าเจ็ดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่สี่วิ่งรูดห้ากับเจ็ดนะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม มีสี่สอง สี่สาม และก็สี่หก สำหรับห้านะครับผม ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก สำหรับเจ็ดนะครับผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ และก็เจ็ดห้า สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม สี่สี่หนึ่งหนึ่ง สามตัวนะครับผมเป็นชุดวิน สองหนึ่งศูนย์ แปดห้าสาม เก้าสี่หก และก็สี่ห้าเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเล็บกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ